สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องขยับปาก สำหรับวันนี้จะพาทุกคนมารู้จักกับสถาปัตยกรรมเลื่องชื่อ เสาชิงช้าอายุ สองร้อย กว่าปี สัญลักษณ์อมตะคู่กรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ จดหมายเหตุกรุงรัตนโกสินทร์ได้บันทึกไว้ว่า เสาชิงช้าคู่แรก ถูกสร้างขึ้นเมื่อวันที่ แปด เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด ตามคำสั่งของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง หลังสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นเป็นราชธานีได้สองปี เพื่อเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงความเป็นศูนย์กลางของพระนคร และเพื่อใช้เสาชิงช้าในการประกอบพิธีตรียัมปวาย หรือพิธีโล้ชิงช้าของศาสนาพราหมณ์ฮินดูที่ยึดถือปฏิบัติมาแต่โบราณ เสาชิงช้านี้ต่อมาได้ถูกย้ายมาสร้างใหม่ที่หน้าวัดสุทัศน์เทพวราราม และลานหน้าศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร ในรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า เนื่องจากข้อจำกัดด้านสถานที่ค่ะ ลักษณะของเสาชิงช้านั้นคือ ตั้งอยู่บนหินล้างสีขาวขนาดใหญ่ สูง ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า เมตร ด้านบนของพื้นฐานถูกปูด้วยกระเบื้องดินเผาสีแดง เสาไม้แกนกลางคู่และเสาตะเกียบสองคู่เป็นเสาหัวเม็ด ทำด้วยไม้สักกลึงกลม โครงยึดหัวเสาทั้งคู่แกะสลักอย่างสวยงาม กระจังและหูช้างไม้เป็นลวดลายไทย ที่ฐานมีบันไดสองขั้นทั้งสองด้าน และตามแนวโค้งของฐานติดแผ่นจารึกประวัติเสาชิงช้า เมื่อมองดูจะเห็นว่าเทวสถานนี้ทั้งหมดถูกทาด้วยสีแดงชาติ เสาชิงช้าต้นปัจจุบันเป็นเสาชิงช้าคู่ที่สี่ที่ผ่านพิธีสมโภชหรือพิธีมงคลเฉลิมฉลองเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ และได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานสำคัญของชาติจากกรมศิลปากร ณ วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ปัจจุบันมีอายุประมาณ สองร้อยสามสิบแปด ปีค่ะ การเปลี่ยนเสาชิงช้าครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนื่องจากเสาชิงช้าทำจากไม้ ทำให้เมื่อกาลเวลาผ่านไป ไม้ย่อมมีการผุกร่อนและเสื่อมสลาย ซึ่งเสาชิงช้าสามคู่แรก ผุพังจนไม่สามารถซ่อมแซมได้อีก จึงต้องทำการรื้อถอนและสร้างใหม่เพื่อทดแทนค่ะ เสาชิงช้านี้เป็นทั้งสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของกรุงเทพมหานคร และยังเป็นเทวสถานที่มีความเชื่อตามคติแบบพราหมณ์ ดังนั้นการซ่อมแซม ทำนุบำรุง จะต้องดำเนินตามความเชื่อ จำเป็นต้องใช้ไม้สักทองต้นใหญ่ที่มีความแข็งแรง ลักษณะของไม้คือมีเส้นรอบวงขนาดโคนไม่ต่ำกว่า หกสิบ เซนติเมตร ตรงยอดมีเส้นรอบวงไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ เซนติเมตร และสูงไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ เมตร และเนื่องจากเป็นสิ่งก่อสร้างที่สูงมาก จึงต้องติดตั้งสายล่อฟ้าไว้บนกระจังด้านบนลงดิน เพื่อป้องกันความเสียหาย ซึ่งเสาชิงช้าต้นปัจจุบันนี้เป็นไม้สักจากจังหวัดแพร่นั่นเองค่ะ ในส่วนของพระราชพิธีตรียัมปวาย หรือพิธีโล้ชิงช้านั้น จัดขึ้นเพื่อแสดงการต้อนรับการเสด็จมาเยือนโลกมนุษย์ เป็นเวลา สิบ วันของพระอิศวรผู้เป็นหนึ่งในสามเทพเจ้าของศาสนาพราหมณ์ฮินดู และถือเป็นพิธีขึ้นปีใหม่ของพราหมณ์ พิธีนี้จำลองมาจากคัมภีร์เฉลิมไตรภพ ซึ่งพูดถึงพระอุมาเทวีที่พนันกับพระอิศวรเกี่ยวกับการวิบัติของโลก โดยให้พญานาคแกว่งตัวให้พระอิศวรทรงยืนขาเดียวในลักษณะไขว่ห้าง หากพญานาคแกว่งไกวตัว แล้วพระบาทพระอิศวรไม่ตกลงมา ถือว่าโลกนั้นยังมั่นคงแข็งแรง และพระอิศวรทรงชนะพนัน เดิมทีพิธีนี้ถูกปฏิบัติสืบเนื่องมาอย่างยาวนาน โดยจะจัดขึ้นประมาณเดือนธันวาคม ถึงต้นเดือนมกราคม ในเวลาเช้าขึ้นเจ็ดค่ำและเวลาเย็นขึ้นเก้าค่ำเดือนยี่ โดยเมื่อก่อนนั้น พระมหากษัตริย์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า แต่งตั้งข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เป็นประธานในพิธี เรียกว่า พระยายืนชิงช้า และให้บริวารพราหมณ์ที่แข็งแรงขึ้นโล้ชิงช้า เมื่อพระยายืนชิงช้าไปถึงเสาชิงช้า ก็จะเข้าไปนั่งในโรงราชพิธี จากนั้นให้ผู้ที่จะโล้ชิงช้าขึ้นชิงช้าทีละสี่คน โล้สามกระดาน รวมเป็นสิบสองคน โดยมีเชือกที่ยึดไว้แน่นทั้งสี่ด้าน สองคนหันหน้าเข้าหากัน พนมมืออยู่กลางกระดาน มือสอดเชือกไว้ อีกสองคนอยู่หัวท้ายจับเชือก ถีบโล้ชิงช้าเพื่อคว้าเงินรางวัลหนึ่งตำลึง หรือเท่ากับสี่บาทนั่นเองค่ะ แต่ด้วยพิธีนี้มีลักษณะที่น่าหวาดเสียว จึงทำให้พิธีถูกยกเลิกไปตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เจ็ด ปัจจุบันเหลือเพียงเสาชิงช้า เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานคร สำหรับคนที่มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ่ายรูปและท่องเที่ยวในเชิงวัฒนธรรม เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เมื่อได้ฟังเรื่องราวที่มาของเสาชิงช้าแห่งพระนครแล้ว หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้และความสนุกสนานไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม รับชมและรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องขยับปากด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ